การทำมะม่วงออกนอกฤดูนะครับ ในขั้นตอนที่สามนะครับ เราควรจะ ใส่ปุ๋ยสูตรไหนเพื่อที่จะนำมาฉีดพ่นทางใบนะครับ เพื่อที่จะให้มะม่วงของเรา ได้สะสมธาตุสารอาหารเพิ่มผลผลิตนะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ เนื้อหาสาระอยู่ข้างในนะครับ ผมมีสูตรเด็ดมาบอกนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการ ให้ปุ๋ยทางใบ มะม่วงนะครับ มะม่วงที่เรา ทำออกนอกฤดูนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอน ที่สามนะครับคือคือขั้นตอนที่เรา ใส่ปุ๋ย ให้ปุ๋ยทางใบนะครับ เพื่อจะสะสมธาตุสารอาหารทางใบให้กับเขานะครับ ก่อนที่จะ กระตุ้นตาดอกนะครับ คลิปที่แล้วนี่นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนี่เราได้ใส่ปุ๋ย ทางดินไปแล้วนะครับ ในขั้นตอนที่สามก็คือเป็นปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับ เพื่อที่จะ เร่งนะครับ สะสมธาตุสารอาหารให้ ใบของเขานะครับ การสะสมธาตุสารอาหาร การใส่ปุ๋ยทางดิน แปด ยี่สิบสี่นะครับ เราใส่แค่ครั้งเดียวนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยน้ำหรือปุ๋ยเกล็ดนี่นะครับ ให้กับมะม่วงของเรานะครับ เพื่อที่จะ ให้ เขา สะสมธาตุสารอาหารและก็ให้ สะสมตาดอกนะครับ ให้ผลผลิตสูงนะครับ ก็จะมาบอกวิธีการ ฉีดพ่นนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยที่เราจะนำมา ฉีดพ่นนะครับ อันนี้นะครับผม ปุ๋ยที่ เป็นปุ๋ยเคมีนะครับโมโนโพแทสเซียมนะครับฟอสเฟตนะครับโมโนโพแทสเซียมฟอสเฟตนะครับ ในช่วงที่เราบำรุง สะสมธาตุสารอาหารทางใบนะครับ ก็คือสูตรนะครับผม สูตร นี่นะครับ ศูนย์ขีดห้าสองขีดสามสี่นะครับ คือเราตัดตรงในตัวออกนะครับ เพื่อที่จะเอามา ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับ ตัวกลาง นะครับ เอาง่ายๆก็คือการตัด ยอดออกนะครับ หมายถึงว่าการ หยุดการเจริญเติบโตของของ ของใบมะม่วงนะครับ ยอดมะม่วงยอดใหม่นะครับ เราก็จะเอามาสะสม ธาตุสารอาหารให้กับใบทางใบนะครับห้าสองก็คือฟอสฟอรัสนะครับสี่สามก็คือโพแทสเซียมนะครับ อันนี้นะครับที่เราจะนำมาฉีดพ่นนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคน อีกตัวหนึ่งก็เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ ปุ๋ยน้ำ เป็นปุ๋ย อ่า ปุ๋ยน้ำ คีเลตนะครับอันนี้เป็นสูตร การทำมะม่วงออกนอกฤดู ของอาจารย์ตุนะครับอาจารย์สุรศักดิ์สุรินทร์ธรรมนะครับผมก็ได้สูตรมาจาก สวนเกษตรเพชรเพวานะครับเรานำมา การบำรุงในช่วงนี้นะครับ สองอย่างนี้เรา เอามาผสมกันนะครับอัตราส่วนนะครับทุกคน อัตราส่วน ปุ๋ย เดี๋ยวผมอ่านข้อนี้ให้ก่อนนะครับว่าเขามีคุณคุณสมบัติยังไงนะครับ นี่นะครับอัตราส่วนนะครับ เป็นธาตุอาหารธาตุรองนะครับ ชื่อนะครับการค้าเวก้าหนึ่งเครื่องหมายการค้าตา บี เค เอ นะครับ ประโยชน์นะครับทุกคนประโยชน์คือเกินเป็นปุ๋ยธาตุรองนะครับ เป็นปุ๋ยอาหารธาตุรองธาตุเสริมนะครับช่วยป้องกันขยายธาตุ สารอาหารของพืชทุกชนิดนะครับ ช่วยเสริมสร้างเจริญเติบโตความสมบูรณ์ให้กับพืชช่วยในการสร้างพลังงานดูดซึมต่างๆไปใช้ได้มากขึ้นนะครับช่วยเสริมการเจริญเติบโตของพืชนะครับ อันนี้นะครับเป็นปุ๋ยน้ำกิเลสนะครับ อันนี้เป็นธาตุรองนะครับธาตุหลักก็คือ ที่เราใส่ปุ๋ยปุ๋ยทางดินนะ เอ็น พี เค นะครับ มาดูอัตราการใช้นะครับทุกคน อัตราการใช้ของเรานะครับอัตราการใช้ น้ำยี่สิบลิตรนะครับคือถังที่เราเอามาพ่นยาน่ะถังพ่นยาน่ะนะยี่สิบลิตร ต่อ ปุ๋ยคีเลตนี่นะครับปุ๋ยคีเลต สิบถึงยี่สิบซีซีนะครับ มันก็มีหลายกลุ่มนะครับ เอาละนี่นะครับ อ่าฝาที่เข้ามาให้พร้อมตวงนี่นะครับเขาจะมีขีดอยู่นี่นะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอกมันเป็นขาวๆนะ อ่ามีตั้งแต่สิบห้ายี่สิบ ซีซีสามสิบซีซีเต็มนี้นะครับเต็มนี้หกสิบซีซีนะครับใส่แค่นิดเดียวนะครับทุกคนยี่สิบซีซีอยู่แค่นี้เองเนี่ยอยู่แค่นี้นะครับ อันนี้ขวดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานนะครับแต่เยอะนี่ใช้ได้ทุกพืชเลยนะครับทุกคนไม่ใช่เพราะมะม่วงนะ ในช่วงที่เขากำลังเราต้องการที่จะสะสม ธาตุรองนะครับให้กับใบในช่วงที่เราสะสมธาตุรองให้กับใบเขานะครับ โอเค มาอีกตัวหนึ่งนะครับ นะตัวนี้ อ่าโมโนโพแทสเซียมฟอสฟอสฟอสเฟตนะครับ สูตรก็คือ ศูนย์ขีดห้าสองสามสี่ ปริมาณธาตุรองนี่ก็เป็นธาตุรองนะครับทุกคน ปริมาณไนโตรนี่คือเป็นศูนย์เลยนะครับทุกคนศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยคือเราตัด เรื่อง ใบออกเลยนะครับ ฟอสฟอรัสที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ ห้าสิบสอง ก็ที่เขาเขียนบอกว่าห้าสิบสองนะครับ แล้วก็โพแทสเซียม ที่ละลายในน้ำได้นะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ มาดูอัตราการที่เรานำมาใช้ประโยชน์ของมันนะครับทุกคน เราก็จะพูดถึงประโยชน์ของมันด้วยนะครับ ข้อควรระวังนะครับ โดยทั่วไปนะครับปุ๋ยเคมีที่พ่นทางใบนะครับ พืชใช้ประโยชน์ได้น้อยมากนะครับ เราควรใช้กับปุ๋ยเคมีที่เป็นปุ๋ยทางดินคือ ธาตุหลักนะครับคือ เอ็น พี เค นะครับ สองครับควรพ่นในเวลาเช้านะครับเย็น อากาศที่ไม่ร้อนนะครับหรือลมไม่แรงนะครับคาดว่าฝนไม่ตกนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราพ่นไปแล้วฝนตกนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับต้องดูดินฟ้าอากาศด้วยนะครับ สามขณะพ่นนะครับต้องไม่มี พืชเราจะต้อง ไม่ขาดน้ำนะครับคือไม่เหี่ยวเฉานะครับ สี่ การพ่นจะไม่ต้องพ่นให้เปียกนะครับเพราะจะทำให้เสียค่าปุ๋ย หมายถึงว่าจะจะจะเปลืองนั่นนะครับ ถ้าถ้าเราใส่ พ่นเยอะนะครับปุ๋ยก็จะ อ่าหมดเร็วนะครับ มันก็จะทำให้ เราเปลืองนะครับ ประสิทธิภาพของปุ๋ยเคมีที่เราพ่นไปนะครับ เมื่อลงตกสู่พื้นดินนะครับ ก็จะมีประสิทธิภาพเท่ากับปุ๋ยเคมีที่เราใส่ทางดินด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็ทำขึ้นมาเพื่อการแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ยังอยู่ในช่วงการทำมะม่วงออกนอกฤดูนะครับเป็นขั้นตอนที่สามนะครับก็คือการ สะสมธาตุสารอาหารทางใบให้กับมะม่วงนะครับ หลังจาก มะม่วงของเราใบแก่นะครับ เราได้ใส่ปุ๋ย คลิปที่แล้วได้ใส่ปุ๋ย แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับทางดินนะครับจากนั้นเราก็มาใส่ปุ๋ย ทางใบให้ปุ๋ยทางใบนะครับก็มีสองสูตรนะครับทุกคนคือสูตร ศูนย์ขีดห้าสอง และก็ ขีดสามสี่ และอีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ หรือฮอร์โมนนะครับ ปุ๋ยน้ำคีเลตนะครับ อันนี้ก็เพื่อที่จะเอามาสะสมธาตุสารอาหารทางใบ ในช่วงมะม่วงที่เราต้องการ สะสมธาตุสารอาหารก่อนที่จะ เข้า ขั้นตอน อทำดอกนะครับเร่งตาดอกนะครับ ระยะการฉีดนะครับทุกคนระยะการฉีด สิบวันนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันเราก็จะมาฉีดอีกทีหนึ่ง นะครับฉีดอยู่ประมาณสี่รอบนะครับทุกคน เฉลี่ยแล้วก็ประมาณสี่สิบวันนะครับที่เราจะสะสมธาตุสารอาหารให้กับทางใบนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นลักษณะจะเป็นยังไงนะนะครับเดี๋ยวผมก็จะมา ทำคลิปให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทีหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์นะครับ อ่า สูตรปุ๋ยที่เรานำมาให้วันนี้นะครับ ก็เป็นสูตรปุ๋ย ที่เอามาบำรุง มะม่วงในช่วงที่ใบแก่แล้วนะครับ สะสมธาตุสารอาหารให้กับมะม่วงกำลังช่วงใบแก่นะครับ พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม